สวัสดีครับผม The Ranch นะครับผม เมื่อ ฤดูกาลฝน จะเข้ามานะครับ อันดับแรกเลยนะครับที่ฟาร์มผมจะทำนะครับ ผมจะเริ่มทำการฉีดวัคซีนโรคปากเท้าเปื่อยนะครับ โรคปากเท้าเปื่อยเนี่ยเป็นโรคที่อันตราย อีกโรคหนึ่งนะครับสำหรับคนที่เลี้ยงโคกระบือนะครับ โรคปากเท้าเปื่อยนะครับเป็นแล้วนะครับจะรักษายากมากนะครับเพราะว่าเนื่องจากจะไม่มียาที่รักษาเจาะจงเฉพาะโรคนะครับดังนั้นนะครับ เราฉีดวัคซีนนะครับเพื่อป้องกันนะครับดีกว่า รักษานะครับ โรคปากเท้าเปื่อยที่อยู่ในประเทศไทยเรานะครับมีอยู่3 type ด้วยกันนะครับผมจะเป็น type O type A นะครับแล้วก็ type Asia 1นะครับผม สำหรับโรคปากเท้าเปื่อยนะครับสัตว์ที่เป็นแล้วนะครับจะมี ตุ่มพองบริเวณลิ้นช่องปากแล้วก็กีบเท้านะครับผม วัคซีนนะครับ จะเป็นวัคซีนขวดขนาดนี้นะครับ1ขวดนะครับ ฉีดได้10ตัวนะครับ มีอยู่20 ml นะครับ1ตัวนะครับฉีด2 ml นะครับผม วัคซีนนะครับหาได้ง่ายมากนะครับผม ไม่ว่าจะเป็นตามกรมปศุสัตว์ อำเภอของแต่ละอำเภอนะครับหรือว่ากรมปศุสัตว์จังหวัดนะครับ แล้วก็สำหรับการฉีดวัคซีนโรคปากเท้าเปื่อยนะครับ ผมจะแบ่งเป็น3ระดับดังนี้นะครับผม คือหลังจากที่เราฉีดวัคซีนนะครับเข็มที่1ไปนะครับอย่างเช่นเราฉีด ของวันที่1เดือนนี้นะครับผมเราจะไปฉีดกระตุ้นเข็มที่2ในวันที่1ของเดือนถัดไปนะครับผม แล้วหลังจากฉีดเข็มที่2เสร็จนะครับเราจะฉีดทุกๆ6เดือนนะครับผม สำหรับวัคซีนโรคปากเท้าเปื่อยนะครับสามารถฉีดได้ตั้งแต่วัวที่มีอายุ4เดือนขึ้นไปนะครับผม สำหรับโรคปากเท้าเปื่อยครับเป็นโรคที่อันตรายนะครับอย่างเช่นถ้าวัวตัวไหนที่ยังไม่ได้เป็นแล้วได้รับเชื้อโรคเข้ามานะครับจะ มีเปอร์เซ็นต์การสูญเสียค่อนข้างสูงนะครับในวัวในลูกวัวนะครับถ้าลูกวัวของเราเป็นโรคปากเท้าเปื่อยเนี่ยมีโอกาสตายค่อนข้างสูงนะครับ ดังนั้นนะครับผมอยากจะแนะนำเพื่อนๆนะครับว่า ถ้าฉีดได้ให้ฉีดนะครับผมอย่าปล่อยปละละเลยนะฮะ เราป้องกันไว้ดีกว่านะครับดีกว่าสูญเสียนะครับเดี๋ยวเราจะมาเสียใจที่หลังนะครับผม ครับมีเรื่องที่จะมาแนะนำเพื่อนๆเพียงแค่นี้นะครับผมเพื่อนๆเมื่อได้ดูคลิปนี้แล้วนะครับอย่าลืมนะครับอย่าลืมไปขอวัคซีนมาแล้วก็มาฉีดป้องกัน ให้กับ โคกระบือของเพื่อนๆนะครับผมครับผมสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับที่ชอบคลิปนี้นะครับผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์หรือว่ากด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ The Ranch ด้วยนะครับผมขอบคุณครับ